สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ วรัชยา ยาเลหลาค่ะ จากสตูดิโอนายธง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ศิลปินอิสระค่ะ
ครับผมวันนี้มาเวิร์กช็อปผลงานศิลปะที่เราทำคืออะไรครับ
วันนี้นะคะเอ่อก็จะเป็นก้อนเมฆค่ะ ได้ inspire มาจากก้อนเมฆนะคะ แล้วก็จะมีเอ่ออาจจะเป็นเป่าเป่าฟลุตค่ะ นั่งอยู่บนภูเขาค่ะ
แล้วเทคนิคเป็นยังไงบ้างขึ้นรูปและอะไรยังไงลองเล่าให้ฟัง
เทคนิคก็จะเป็นเทคนิคขึ้นรูปด้วยมือนะคะ เป็นเอ่อคอยเส้นขึ้นขึ้นมือค่ะ เป็นดินลากุค่ะ
เป็นดินลา
ค่ะ
ตัวตัวที่เราเห็นนี่คืออะไรคือฐานมันหรือว่ายังไงลองอธิบาย
อันนี้จะเป็นตัวฐานตัวฐานก็จะเป็นภูเขาอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นก้อนเมฆค่ะ ขึ้นมา แล้วก็จะมีนั่งเป่าฟลุตอยู่บนภูเขาค่ะ
ครับผมในส่วนในส่วนที่เราในในในฐานะที่เราทำงานกับดินตลอดเนี่ยงานเซรามิกเนี่ยในมุมมองของเรามันมีเสน่ห์อยู่ตรงไหนอะครับ
ค่ะ เซรามิก เซรามิกมีเสน่ห์ตรงไหน เอ่อเสน่ห์ของมันอยู่ที่เนื้อดินเลยนะคะสำหรับส่วนส่วนตัวนะคะ เนื้อดิน เพราะว่าเนื้อดินแต่ละที่จะมีมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันอย่างเช่นเอ่อของผมอยู่โคราชใช่ไหมคะ ก็จะเป็นดินด่านเกวียนค่ะ ดินด่านเกวียนก็เอ่ออย่างที่นักเซรามิกรู้อะนะคะ ก็จะมีเอ่อแร่ธาตุธาตุเหล็กอยู่ในดินเยอะกว่าที่อื่นนะคะ พอเวลาเผาเผาไฟสูงเนี่ยก็ก็จะมีเอ่อแร่เหล็กออกมาเคลือบค่ะ
ครับผมของเราเนี่ยเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเข้าไปเผาทำสีอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ เอ่ออันนี้ image เอาไว้ก็จะเป็นภูเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเทาสีเทาอะนะคะ อาจจะเป็นน้ำตาลเทาแล้วก็ก้อนเมฆก็จะเป็นสีขาวค่ะ
ในส่วนนั้นแล้วส่วนตัว texture มันนะครับ
ส่วนตัว texture ก็จะเป็นเหมือนเอ่อเป็นก้อนเมฆเลยค่ะ คือแบบไม่เรียบนะคะ จะมี texture ของมันค่ะ แล้วก็อาจจะมี
อ่า
accessory วางไว้นิดหน่อยจะเป็นดอกไม้หรือจะเป็นเอ่อก้อนเมฆอีกเล็กๆ วางไว้ค่ะ แล้วก็มีเครื่องดนตรีค่ะ ที่วางเอาไว้
โอเคครับผมอ่าสำหรับงานศิลปกรรมนานาชาติที่สุพรรณครั้งเนี้ยมาเวิร์กช็อปครั้งแรกไหมครับ
ค่ะ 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 ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองเป็นยังไงบ้างครับครั้งนี้
โอ้ครั้งนี้ดีมากเลยค่ะ
ดีในแง่
รู้สึกเอ่อเอ่อดีในแง่เอ่อการต้อนรับที่อบอบอุ่นนะคะ แล้วก็เอ่อในปีที่สองเนี่ยมีเพื่อนชาวศิลปินเซรามิกเพิ่มขึ้นอีกเลยค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆค่ะ
อืม ครับผมแล้วพอมีศิลปินได้รู้จักเพื่อนใหม่เราได้เทคนิคได้อะไรเพิ่มขึ้นไหมครับลองเล่าให้ฟัง
ได้อะไรเพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นการแลกเปลี่ยนเทคนิคนะคะ เพราะว่าของแต่ละศิลปินแต่ละท่านเนี่ยจะใช้เทคนิคไม่เหมือนกัน บางท่านจะใช้เป็นการขึ้นรูปเป็นแบบแผ่นเป็น slab นะคะ บางท่านก็จะเป็น pouring ค่ะ
อืมในส่วนตัวเราก็ได้แต่ดูได้ดูได้สังเกตได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับ